สวัสดีค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าแสงสว่างต่างๆที่โรงงานแจ้งมาในคู่มือว่าไฟฉายรุ่นนี้สว่าง หนึ่งพัน ลูเมน ไฟสปอตไลท์สว่าง หนึ่งล้านแรงเทียน ตะเกียงแก๊สรุ่นนี้ ห้าสิบ ลักซ์ รุ่นนู้น เก้าสิบ ลักซ์ ตะเกียงบางยี่ห้อบอกค่าความสว่างข้ามไปเลยคือความสว่าง หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนนะคะ อ้าว แล้วทีนี้เราจะเปรียบเทียบกันได้ยังไงคะ ความสว่าง แล้วที่บอกกันมาว่าลูเมนกับลักซ์มันวัดยังไง ฟังดูแล้วสับสนใช่ไหมคะ เชิญหาคำตอบจากบทความดีๆ ทางช่อง weenatech นี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะอธิบายเกี่ยวกับแรงเทียนก่อนนะคะ แรงเทียนหรือว่าแคนเดล่านี่นะคะ ก็คือตัวย่อก็คือง่ายๆเลย ซี ดี นะคะ ตัว C cat แล้วก็ D dog นะคะ คือหน่วยที่ใช้วัดความเข้มของการส่องส่องสว่างอะค่ะ หมายความว่าถ้าเราเอาแหล่งกำเนิดแสงไว้ที่ศูนย์กลางของทรงกลมนะคะ ซึ่งมีรัศมี หนึ่ง ฟุต พื้นที่ผิวของทรงกลมขนาด หนึ่ง ตารางฟุตนะคะ จะวัดความสว่างได้เท่ากับ หนึ่ง ฟุต ตัวย่อของมันก็คือ เอฟ ซี นะคะ F แล้วก็ C หรือเท่ากับ หนึ่ง ลูเมนตารางฟุตนะคะ ลูเมนก็คือต่อ หนึ่ง ตารางฟุตนะคะ อ่า เอฟ ซี ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ต่อไป ลูเมนนะคะ ลูเมนก็คือหน่วยที่ใช้วัดกำลังของความสว่างนะคะ จากทรงกลม เดิมทราบว่า หนึ่ง ฟุต ถึงเคดินนะคะ เอฟ ซี นะคะ หรือ หนึ่ง ลูเมนต่อตารางฟุต ใน หนึ่ง ตารางฟุตจะมีแสงเส้นแสงนะคะ มาตก มาตก หนึ่ง เส้นหรือ หนึ่ง ลูเมน ก็คือที่พื้นผิว พื้นที่ผิวนะคะ โดยรอบขนาดก็คือ สิบสองจุดห้าเจ็ด ตารางฟุตนะคะ ก็จะมีแสงมาตกที่ สิบสองจุดห้าเจ็ด ลูเมน จะได้ จะได้ว่านะคะ หนึ่ง ซี ดี เท่ากับ สิบสองจุดห้าเจ็ด ลูเมนนะคะ แอล เอ็ม นะคะ ลูเมน ตัวย่อของลูเมนก็คือ แอล เอ็ม นะคะ อ่า ต่อไปค่าลัก ลักนะคะ ลัก ตัวย่อของ ของลักก็คือ แอล เอ็กซ์ นะคะ คือหน่วยที่วัดความสว่างนะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่า หนึ่ง เอฟ ซี เท่ากับ หนึ่ง ลูเมนต่อ หนึ่ง ตารางฟุต ให้เราแปลงตารางฟุตมาเป็นตารางเมตรนะคะ หนึ่ง ตารางเมตร เท่ากับ สิบจุดเจ็ดเจ็ดหก ตารางฟุตนะคะ ดังนั้น หนึ่ง เอฟ ซี เท่ากับ หนึ่ง ลูเมนต่อ สิบจุดเจ็ดหก ตารางเมตร ดังนั้น หนึ่ง เอฟ ซี เท่ากับ หนึ่ง ลูเมนต่อ สิบจุดเจ็ดหก ตารางเมตร หรือเรียกอีกอย่างว่าลักนะคะ อ่าสรุปสรุปง่ายๆนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างให้ตะเกียงแก๊สนะคะ ความสว่างที่โรงงานระบุมามานะคะ ห้าสิบ ลัก เมื่อต้องการทราบค่าแปลงเป็นหน่วยลูเมนนะคะ จะเป็นตามสูตรของมันก็คือ เมื่อกี้ที่ค่าโรงงานระบุมาคือ ห้าสิบ ลักใช่ไหมคะ ก็เอา ห้าสิบ ลักคูณ คูณกับ คูณกับ สิบจุดเจ็ดหก ลูเมนนะคะ เพราะว่า หนึ่ง ลักเท่ากับ สิบจุด เจ็ดหก ลูเมน นะคะ เท่ากับ ห้าร้อยสามสิบแปด ลูเมน ก็จะได้ค่า ลูเมนของ ของความสว่างตะเกียงแก๊สรุ่นนี้นะคะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ